สวัสดีครับผม SIX studio วันนี้ผมจะมารีวิว spider-man no way home บวกสปอยเล็กน้อย เพื่อเป็นอรรถรสในการรับชมคลิปผม เพราะผมเองก็เกลียดการสปอยเหมือนกัน กลัวจะหลบสปอยไปดูได้ก็ลากเลือดพอสมควร เหมือนจะขาดใจ เอาละครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ spider-man no way home ส่วนตัวผมให้ 8.5 เต็ม 10 ครับ ต้องบอกไว้เลยว่าหนัง Spider-Man เนี่ยมันเป็นอะไรที่ครบรสมาก แอคชั่น ดราม่า love comedy ในหนังเรื่องนี้มันมีไม่ขาดและไม่เกินเกินไปทำให้เราสนุก enjoy กับมันได้แบบว่าเต็มที่เลยแถมช่วงนี้มันเป็นช่วงโรคระบาดอะแล้วในหนังมันก็เป็นช่วงเวลาที่ปีเตอร์กำลังจะก้าวไปในจุดเปลี่ยนของตัวเอง ซึ่งมันเหมือนกระจกสะท้อนของชีวิตใครหลาย ๆ คนในช่วงนี้ที่กำลังผจญเจอกับวิกฤตโรคระบาดอยู่ แค่ช่วง 10 นาทีแรกของหนัง มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกอินกับมันได้เลย บทของตัวละครก็ทำออกมาได้ดี ตัวร้าย พวกฝ่ายพระเอก เกลี่ยบทกันได้ดีมาก นักแสดงก็แสดงสมบทบาทของตัวเองที่แบบว่าบางคนผมคิดว่าดีกว่าที่เคยเห็นอีก โดยเฉพาะฝั่งตัวร้าย แถมยังมีการสอดแทรกปรัชญา แนวคิดของตัวละครเข้ามาในเรื่องด้วยทำให้หนังมันดูมีมิติมาก แค่ตัวร้ายหรือแค่ตัวประกอบของเรื่องนี้มันก็มีมิติมากแล้วอะแล้วสิ่งสิ่งหนึ่งที่หนังเรื่องนี้ทำได้และเรื่องอื่นทำไม่ได้ก็คือ ก็ตัวร้ายนี่นะครับ ตัวร้ายเรื่องนี้ก็เหมือนพวกอเวนเจอร์ที่มีหนังของตัวเองมาก่อน ก่อนจะมารวมเป็นทีมอเวนเจอร์ มันเลยดูน่าจดจำกว่าตัวร้ายบางตัวที่โผล่มาใน MCU แล้วอะเป็นตัวร้ายที่เป็นรองแค่ธานอสโลกิ แล้วพอพวกนี้โผล่มา มันทำให้เรารู้สึกย้อนคิดถึงพวกหนังสไปเดอร์แมนภาคเก่าๆด้วยครับ แถมก็มีมุกจิกกัดที่นี่สมก็เป็นตัวนี้นี่สมก็เป็นตัวนี้อะไรประมาณเนี้ยบอกเลยว่าอะไรที่พวกคุณอยากดูในหนังเรื่องนี้คุณได้ดูแน่ แล้วยังเพิ่มทวีคูณความสนุกไปอีก 2-3 เท่าอ่ะ หนัง MCU ช่วงนี้ผมรู้สึกจำเจกับบทที่ว่าไปสู้กับตัวร้ายที่ไหนได้ เอ้า ตัวร้ายปลอม ต้องไปสู้กับไอ้ตัวเบิ่มกว่านี้ แต่หนังเรื่องนี้คือจบในเรื่องเดียวเลย มันเป็นการขมวดปม การผสมผสาน การใส่อะไรที่แบบ ไม่เคยเห็นใน MCU เรื่องไหนมาก่อน รวมถึงหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ผมเคยดูมาด้วย เป็นรสชาติที่แบบว่าสมกับการรอคอยอ่ะ ผมไม่เคยเสียน้ำตาให้หนังเรื่องไหนเลยตั้งแต่ดูโทนี่ตายไปนะครับ แต่พอมาดูเรื่องนี้ปุ๊บ มันเป็นอีกครั้งอ่ะที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อีกครั้งอ่ะ จากที่แบบว่าเฉยๆกับบทและเนื้อเรื่องของ MCU แต่พอดู end credit ปุ๊บ end credit แรกมันเหมือนเฉยๆอ่ะสำหรับผมอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนโดนสปอยในเวนอมมาแล้วอ่ะ แต่ end credit ที่ 2 นี่ดิ มันเหมือนไม่ใช่ end credit อ่ะ มันเหมือนประตูที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากดูหนังของจักรวาล MCU นี้ต่อไปอีกยาวๆเลย ส่วนที่ผมไม่ชอบก็มีอยู่บ้างนะครับ แต่ฉากแอคชั่นสุดท้ายของเรื่องอะผมอยากให้มันมีเวลาเพิ่มอีกสัก3หรือ4นาทีอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันสั้นไปนิดนึง แล้วก็อีกเรื่องนึง ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับภาคนี้หรอก แต่มันเป็นผลพวงจากตั้งแต่กัปตันอเมริกา Civil War แล้ว ว่าทำไมโทนี่ถึงรู้ว่าปีเตอร์ทอมฮอลแลนด์คือสไปเดอร์แมน ตัวในหนังมันก็ไม่ได้ขยายความอะไรเพิ่มเลย ผมก็เลยคาใจถึงทุกวันเนี้ย แค่บอกว่า เฮ้ย ฉันมีสายลับอยู่ทุกที่นะ ฉันจับตาดูทุกอย่างและสืบเรื่องนายมานานแล้วเลยรู้ว่า นายคือสไปเดอร์แมน เอาจริงๆ แค่โทนี่พูดในภาคนั้นแค่นั้นผมก็เข้าใจแล้วอะแต่ในตัวหนังมันแค่โชว์คลิปว่านี่คือนายใช่ไหม นายคือไอ้แมงมุมใช่ไหม แล้วก็กอดกัน กอดปะวะลืมละ แล้วก็ตบตบไหล่มั้ง เออ แล้วก็ร่วมทีมกันเลย ผมก็เลยรอดูว่าภาคไหนจะมาขยายความส่วนนี้สักอีกนิดนึง อีกนิดหนึ่งเนี่ย เออ แค่นั้นแหละ แล้วมันก็ไม่มี ปล่อยให้ผมค้างงั้นอ่ะ โอเคครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสำหรับใครที่อยากไปดูตอนนี้ก็อย่าลืมรักษาระยะห่าง ใส่แมสล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ